ในกล้องดิจิตอลทุกรุ่นเนี่ยมันจะมีระบบอัตโนมัติให้เราเลือกใช้นะครับ เพียงแต่ว่ามันขึ้นกับเลเวลของกล้อง อย่างกล้องรุ่นบนเนี่ยก็จะมีระบบอัตโนมัติอยู่ไม่มากนะครับ เพราะว่าคนที่ใช้กล้องกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะถ่ายรูปค่อนข้างจริงจังอยู่แล้ว แต่ในกล้องรุ่นเล็กเนี่ยจะมีระบบอัตโนมัติให้ใช้งานเยอะมากๆเลย เราไปดูว่ามีระบบอะไรให้ใช้กันบ้าง สำหรับกล้องรุ่นใช้งานง่ายๆนะครับ อย่าง เอ็กซ์ ที สามสิบ เอ็กซ์ เอ เจ็ด เนี่ยจะมีวงแหวนเลือกระบบถ่ายภาพด้านบน ซึ่งจะมีโหมดถ่ายภาพให้เลือกโดยตรงเลยนะครับ รูปคนสำหรับการถ่ายภาพบุคคล รูปภูเขาสำหรับการถ่ายภาพวิวหรือภาพระยะไกล รูปคนวิ่งสำหรับการถ่ายภาพเคลื่อนไหว รูปดาวสำหรับการถ่ายภาพกลางคืน รูปสี่เหลี่ยมยาวนะครับสำหรับการถ่ายภาพพาโนรามา เอส อาร์ บวกนะครับ เป็นระบบโปรแกรมอัตโนมัติโดยให้กล้องเลือกให้เอง เอส พี หรือ Scene Position นะครับ เป็นระบบโปรแกรมที่สามารถเลือกระบบได้เยอะมากๆนะครับ โดยเข้าไปที่เมนู Shooting Setting จะมีโหมดให้เลือกตั้งแต่ภาพคน ภาพกลางคืนใช้ขาตั้ง ภาพพลุ พระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ขึ้น ถ่ายภาพกลางหิมะ ถ่ายภาพที่ชายหาด ถ่ายภาพใต้น้ำหรือถ่ายจากตู้ปลา ภาพงานเลี้ยง ภาพดอกไม้ ภาพที่เป็นตัวอักษร ถ่ายภาพซ้อน ถ่ายลากแสงไฟกลางคืน ซึ่งกล้องจะแสดงโหมดแล้วก็คำอธิบายในการใช้งานเอาไว้ชัดเจนนะครับ ถ้าอยากถ่ายภาพแนวแปลกๆเนี่ยปรับวงแหวน Drive นะครับ เข้าไปที่ เอ ดี วี บวก แล้วเข้าไปที่เมนู Shooting Setting Advanced Filter Setting จะมีโหมดให้เลือกพร้อมกับแสดงภาพที่ได้ เช่น Toy Camera นะครับ เลียนแบบกล้องเด็กเล่น กล้องใช้งานขนาดเล็กสมัยก่อนนะครับ ภาพก็จะสว่างตรงกลาง มืดๆที่ขอบ สีก็จะมัวๆหน่อย Pop Color ก็จะสีจัดจ้าน High Key ภาพจะออกแนวสว่าง Low Key ภาพจะออกแนวมืดนะครับ Fish Eye ก็จะให้ภาพเป็นทรงกลมโค้งๆแบบเลนส์ Fish Eye Dynamic เอช ดี อาร์ ก็จะเป็นภาพที่เพิ่มช่วงการรับแสงส่วนมืดส่วนสว่างสีจะเข้มข้นนะครับ Miniature จะเป็นภาพแบบด้านบนด้านล่างของจุดโฟกัสจะเบลอนะครับ Cross Screen ก็จะเป็นจุดกำเนิดแสงนะครับ ส่วนสว่างก็จะเป็นแฉก Rich and Fine ภาพก็จะดูสีสันสดใสและก็ละเอียดนะครับ Monochrome Infrared ภาพจะเป็นขาวดำ แต่ว่าส่วนที่เป็นสีเขียวก็จะสว่างขึ้นมา Partial Color Red นะฮะเป็นภาพขาวดำแต่ว่าเหลือเฉพาะสีแดงในรูป Orange ก็เหลือเฉพาะสีส้ม Yellow เหลือเฉพาะสีเหลือง Green เหลือเฉพาะสีเขียว Blue Purple เหลือเฉพาะสีม่วงน้ำเงิน Fog Removal นะครับ ก็จะทำให้ภาพที่เวลาเราถ่ายไกลๆมันดูชัดขึ้นนะฮะ เหมือนเอา fog ออกไป Soft Focus ก็จะทำให้ภาพดูนุ่มๆ สำหรับกล้อง Sony ก็มีให้เล่นด้วยเช่นกันนะครับ อย่างแรกเราต้องไปตั้งไฟล์ภาพเป็น JPEG อย่างเดียวก่อน เป็น RAW จะเข้าไม่ได้นะครับ แล้วมาที่เมนู Color and White Balance and Image Processing Picture Effect มีให้เลือกแบบเดียวกับคล้ายๆของ Fuji นะครับ ก็คือ Toy Camera Toy Camera ก็เป็นแบบกล้องเด็กเล่นนะครับ Pop Color ก็จะสีจัดจ้าน Posterize Color ก็จะมีโทนอยู่ไม่กี่โทนนะครับ Retro Photo ก็จะออกรูปสมัยเก่า High Key ภาพออกแนวสว่าง Partial Color นะครับ ก็เป็นภาพขาวดำแล้วก็เหลือสีเฉพาะบางสีก็จะมี Red คือสีแดง เขียว น้ำเงิน สีเหลือง มีภาพ High Contrast แบบ Monochrome นะครับ เป็นภาพ High Contrast ที่เป็นขาวดำ แล้วก็ Rich Tone Monochrome ก็คือเป็นภาพขาวดำที่มีโทนต่อเนื่องยาว ระบบอัตโนมัติเนี่ยก็เอาไว้ใช้งานสนุกสนุกได้นะครับ โดยเฉพาะที่แบบเราไม่รู้จะถ่ายอะไรเบื่อๆเนี่ยบางทีมันมีเอฟเฟกต์แปลกๆให้เนี่ยให้เราเล่นนะครับ ก็เราจะสามารถแบบถ่ายรูป create ภาพต่างๆเนี่ยให้เรารู้สึกหายเบื่อได้นะครับ ก็แนะนำให้ลองเล่นดูครับ